You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับบอมครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับ
โอเคก็ คงชัดเจนนะครับว่าห้างทุกห้างของ CPN เนี่ยที่ปิดอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คงจะกลับมาเปิดได้ตั้งแต่วันที่1กันยาเป็นต้นไปนะอันนี้ก็เป็นบวกชัดเจนเหมือนกันเพราะว่า cash flow จะกลับมาการรับรู้รายได้เนี่ยจะกลับมาเพราะว่าห้างที่ปิดลงเนี่ยเขาก็มีการเวฟ ค่าเช่ากับทางตัว tenant ทั้งหมดนะครับเรามีมุมมองจากประเด็นนี้ก็เป็นบวกนะครับยังคงแนะนำซื้ออยู่ราคาเป้าหมายกลางปีหน้าอยู่ที่ 58.50 บาทนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยห้างทั้งหมดของ CPN 33 ห้างในประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ใน Red Zone 29 จังหวัดเนี่ยประมาณสัก 19 แห่ง ซึ่ง 19 แห่งนี้ก็คิดเป็นพื้นที่เช่าประมาณสัก 62% นะครับซึ่งไอ้ส่วนของ 19 แห่งตรงนี้เนี่ยปัจจุบันนี้เปิด พื้นที่อยู่ประมาณสัก 10-15% เท่านั้นเองก็คือพวกซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านยาแล้วก็สถาบันการเงินก็อย่างที่เราทราบอยู่เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เขา run บน loss นะครับ loss เนี่ย ในส่วนของแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยมันก็เป็นหลักพันล้านเหมือนกันที่มันจะหายไปนะครับแม้ว่าจะมีในส่วนของตัวอีก 38% ของห้างนะครับหรือว่าอีก14แห่งเนี่ยที่เปิดได้ในต่างจังหวัดแต่ว่า traffic เนี่ยมันก็ ไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่สามารถ cover ในส่วนของ loss ที่มันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการกลับมาเปิดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยตัวขาดทุนเนี่ยก็จะหายไป แต่การเปิดรอบนี้เองเนี่ยจริงๆแม้ว่าเราจะมองเป็นบวกนะครับแล้วก็เป็นบวกอย่างน้อยเนี่ยเดือนนึงข้างหน้าค่อนข้างชัดเพราะว่ามันจะมีโมเมนตัมของในเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ย ซึ่งเป็นผลมาจากการล็อกดาวน์เนี่ยมันจะค่อยๆลดลงเราประเมินเป็นแบบนั้น แต่ว่าไอ้รอบนี้มันอาจจะต่างกันกับ2รอบที่ผ่านมาก็คือช่วงปีที่แล้วกับช่วงต้นปีที่มันมีตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเยอะเนี่ยแล้วก็ทำให้ traffic มันลงเยอะตรงที่ว่า ปัจจุบันนี้ตัวเลขมันยังยืนอยู่ระดับสูง นะครับและการที่กลับมาเปิดเนี่ยเหมือนกับ รอบนี้เรากลับมาเปิดค่อนข้างเร็วนะครับตัวเลขลดลงประมาณสักวีคนึงเท่านั้นเองเนี่ยเราก็มีการเปิดแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย มีหลายๆกูรูนะครับนายแพทย์หลายๆท่านรวมถึงเราก็อาจจะมองเป็นในเชิง concern นิดนึงว่าถ้าตัวเลขมันกลับมา หักหัวจากลงเป็นเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะสร้างความกังวลต่อการกลับมาล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่งหรือเปล่าเพราะว่าเราก็เคยกลับมาล็อกดาวน์กันแล้วเพราะฉะนั้นการที่จะกลับมาล็อกดาวน์รอบที่3เนี่ยมันเป็นไปได้หรือเปล่านะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องของตัว traffic ที่มันจะกลับมาเนี่ยตอนนี้ก็ยังปิดอยู่หลายๆหลายๆร้านอยู่เหมือนกันทั้งโรงหนังสถาบันกวดวิชาฟิตเนสนะครับสวนน้ำ convention center ยังปิดอยู่เพราะฉะนั้นพื้นที่จะกลับมาเปิดประมาณสัก 90% นะครับดังนั้นเองเนี่ยการที่เราจะเข้าไปในห้างเนี่ยก่อนหน้านี้เมื่อวันศุกร์ก็ยังบอกเลยว่ามันจะต้องฉีดยาแล้ว2เข็มนะถึงจะเข้าไปทานอาหารในร้านได้หรือต้องใส่แมส2ชั้นอะไรต่างๆแต่ว่าดูเหมือนว่าเมื่อเช้านี้ก็จะมีออกมาแก้แล้วว่าไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นนะครับเพราะมันก็จะเป็น daily development ว่ามันอาจจะมีการ relax เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าเพราะเนี่ยเราเชื่อว่า traffic ในช่วงแรก ของตัวห้างเนี่ยมันจะยังคงอยู่ระดับที่ไม่ได้สูงมากแล้วก็ discount จำนวนมากเนี่ยก็ยังจะให้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบอมดูใน figure ที่2เนี่ยเรามีการทำ traffic นะครับรอบนี้กับรอบก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่ารอบก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
traffic มันลงสีเส้นสีเขียวอะลงวูบวูบลงมาเลยก็คือปิดห้างแล้วมันเวลามัน return เนี่ยมัน return เร็วมากเพราะว่ารอบที่แล้วมันไม่ได้มี restriction อะไร ตัวเลขผู้ติดเชื้อต่ำคนก็กล้ากลับที่จะไปห้างเพราะเขาก็เหมือนกับอยากจะกลับอะไปใช้ชีวิตนะครับพออีกรอบนึงที่หักหลัวลงเยอะๆมากๆเนี่ยก็คือในช่วงของเดือนไตรมาสที่4ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ไตรมาส1เนี่ยก็จะเห็นว่าการพลิกฟื้นเนี่ยมันก็เร็วอยู่เหมือนกันนะครับแต่รอบนี้เนี่ยเวลาหักหัวลงไปที่มันมีการปิดห้างเนี่ยที่ traffic มันลงไประดับใกล้เคียงกับ ไตรมาส2ปีที่แล้วเนี่ยเราคิดว่าการพลิกฟื้นเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้น นะครับมันไม่ได้ขึ้นเร็วและแรงเท่าแต่ว่ามันดีนะยังไงมันเปิดมันดีกว่าปิดแน่นอนแล้วมันก็เป็นการสร้างความหวังแต่ว่าคนจะมีความกังวลเล็กๆอยู่ว่า
อืม
มันจะติดไหมนะครับหรือว่ามันจะใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นมันจะค่อยๆพลิกฟื้นแต่เราคิดว่าเป็นบวกแหละเปิดมานะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับจำนวนการฉีดยา นะครับที่จะสร้าง herd immunity เนี่ย เราเชื่อว่าถ้าเกิดฉีด speed ประมาณสัก 400,000 โดสต่อวันซึ่งอาทิตย์ที่แล้วมันออกมา 500,000 กว่าถือว่าเร็วกว่าคาด ถ้า 400,000 ต่อวันซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยในช่วงที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเราจะฉีดกันเนี่ยในส่วนของเข็มที่2ในกรุงเทพทั้งหมดเนี่ยก็ภายในไตรมาสที่4นะครับแล้วก็ทั่วประเทศเนี่ยจะได้เข็ม2เนี่ยประมาณสัก 26% นะครับอันนี้คือเป็น speed ที่ต่ำนะแต่ถ้าใช้ speed อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันจะกลับมาได้เร็วกว่านั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะสร้างความมั่นใจเพิ่มขึ้นกับผู้บริโภคแล้วก็ในเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หักหัวขึ้นอย่างที่เราตั้งใจเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับในเรื่องของการควบคุมและวินัยของพวกเรานี่แหละว่าเราจะมีวินัยเพียงพอไหมฉะนั้นงบ Q3 เองเนื่องจากมันปิดมา2เดือนแล้วนะครับก็คงจะลงไป bottom นะครับเราคิดว่าใกล้เคียงกับไตรมาส2ปีที่แล้ว นะครับก่อนที่ไตรมาส4เนี่ยมันจะพลิกฟื้นกลับเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับกลับไปอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับระดับปกติได้เพราะว่า Q4 ปีนี้ เราเชื่อว่าเขาจะใช้ Marketing Campaign ไม่ได้เยอะเท่ากับระดับปกติเพราะว่าปกติ Q4 นะจะเป็นตัวที่ซอฟลงมาจาก Q3 เพราะว่ามันจะใช้งานจัดงานปีใหม่จัดอะไรเยอะแยะเนี่ยปีนี้เราคิดว่าเขาไม่น่าจะจัดได้เยอะหรือใช้จ่ายเยอะเหมือนปีก่อนมันน่าจะทำให้ bottom line เขาเนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็โดยสรุปก็คือมองเป็นบวกนะครับแต่ว่าเป็นบวกด้วยความ concern ที่มากขึ้นกว่าในรอบที่ผ่านมาครับบอมครับ
อืมพี่โจ้ครับต้องบอกว่าดูทรงอย่างนี้คือสรุปคือ Q3 ไม่ขาดทุนใช่ไหมครับพี่
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการเปิด ขึ้นมาเดือนกันยาเนี่ย in line กับที่เราทำไว้นะเดิมทีเราก็คิดว่า
โอเค
เราทำตัวเลขนี้ไว้อยู่แล้วตอนแรกเราก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเราจะต้องมีการ revise ตัวเลขอะไรหรือเปล่าแต่เราก็ปักหมุดตรงนี้ไว้ก่อนเพื่อให้เรามองคิดว่ามันน่าจะสมเหตุสมผลใกล้เคียงกับรอบที่แล้วที่ปิดประมาณสัก2เดือนนะครับรอบนี้ก็โชคดีว่าออกมา
ครับ
in line เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการที่เปิดมา1เดือนเต็มเดือนเนี่ย แม้ว่ามันจะมีการ discount ที่เยอะเนี่ยแต่ว่ามันก็จะสามารถที่จะไปกลบ ไอ้ส่วนของ loss ที่มันเกิดขึ้นได้นะครับในช่วง 2เดือนแรกนะครับ
อืม ครับ
แล้วใน2เดือนแรกเนี่ยในเดือนแรกก็ไม่ได้ปิดทั้งหมดด้วยมันเพิ่งมาปิดวันที่10กว่าเพราะฉะนั้นเองเราคิดว่ามันก้ำกึ่งแหละอยู่ในระดับประมาณสัก บวกลบ break even นะครับแต่ว่าโอเคเนื่องจากเขามีในส่วนของ accounting income เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องพระราม2อีก300กว่าล้านมันก็เลยดันในส่วน bottom line ขึ้นมาได้ใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะครับก็ณจุดนี้เราคิดว่าไม่น่าจะขาดทุนครับ
ครับ ครับพี่โจแล้วผมถามนิดนึงครับคืออันนี้คือเรื่องของประมาณการนะครับเอาเรื่องของความเป็นจริงนิดนึงว่าสมมุติว่าเขากลับมาเปิดนะครับแล้วในแง่ของไอ้เขาเรียกว่าร้านค้าร้านอาหารต่างๆเนี่ยเขารู้สึกว่าเขากลับมาเปิดแต่ว่ารู้สึกว่ามันแบบอาจจะ ไม่ได้มีคนมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเลือกที่จะแบบขอปิดต่ออย่างเงี้ยมันจะกระทบ earning อะไรอย่างงี้บ้างไหมครับพี่
ครับ จริงๆจริงๆแล้วคงจะมีร้านแบบนั้นอยู่บ้าง นะครับ
อืม
เพราะว่าเปิดมาถ้าคนไม่ได้เยอะพอมันก็ไม่ cover ในส่วนของ cost ของเขา แต่ว่าในมุมของตัว CPN เองเนี่ยเนื่องจากการเป็น operator เนี่ยถ้าเราไปยืนในใจของ CPN เนี่ยเราก็ไม่อยากที่จะให้ห้างของเราที่รัฐบาลอนุญาตให้เปิดแล้วเนี่ยมันหลอมแหลมมันเป็นฟันหลอถูกไหมครับสมมติบอมไปเดินพี่ไปเดินอย่างเงี้ยหรือว่าท่านนักลงทุนไปเดินเอ้ร้านมันเปิดเปิดปิดปิดเราอุตส่าห์เสี่ยงมาเดินละอยากจะมาใช้ชีวิตเอ๊ะมันเป็นอะไรที่มันโหรงเหวงเนี่ยมันก็จะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นในมุมของ
อืม
CPN เองเราเชื่อว่าเขาน่าจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ร้านค้ากลับมาเปิดได้เต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงต้นเนี่ยเราถึงคิดว่าตัว discount rate ที่ทาง CPN จะมอบให้กับทาง tenant เนี่ยก็น่าจะยังอยู่ในระดับที่สูงมากพอสมควรนะครับก็คือต้องมาคุยกันแหละว่า cash flow คุณเป็นยังไงนะครับ แล้วเราช่วยกันเราช่วยคุณคุณช่วยเราเพราะถ้าเกิดคุณไม่เปิดห้างมันไม่ติดเนี่ยวันหลังร้านของคุณที่เป็นค่าเช่าอยู่อีกปี2ปี3ปีเนี่ยมันจะไม่กลับมานะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ต้องเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเราเชื่อว่าร้านใหญ่ๆคงจะกลับมาเปิดหมดนะครับมีหน้าร้านก็ดีกว่าไม่มีหน้าร้านนะครับแล้วก็
อืม ครับ อืม
ไม่แน่ตัว traffic ก็อาจจะมาที่ร้านคุณก็ได้เพราะฉะนั้นในมุมเราเองเราคิดว่าช่วงแรกๆอาจจะยังมีบ้างนะครับแต่ว่าภายในสัก2 week เนี่ยร้านที่เปิดได้ไหวจะกลับมาเปิดหมดนะครับ คิดว่าภาพของการที่เปิดหลอมๆแหลมๆในห้างของ
โอเค
CPN ไม่น่าจะเห็นเป็นภาพนั้นอาจจะเป็นห้างที่เปิดครบแต่ว่าคนอาจจะยังไม่ได้เยอะอันนั้นอาจจะเป็นอะไรที่ชัดมากกว่าครับ
โอเคได้ครับพี่โจคำถามสุดท้ายครับ recommendation เราเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็จริงๆเรามองบวกนะครับกับประเด็นตรงนี้แม้ว่าอาจจะมี concern เล็กๆอย่างที่เมื่อกี้อธิบายไปแต่ว่าการเปิดเนี่ยการปิดใหม่อีกรอบนึงมันก็ไม่ง่ายเนอะเพราะว่ารัฐบาลจะมาเปิดเปิดปิดปิดมันก็มีในเรื่องของเขาเรียกความมั่นใจอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเองเราคิดว่าโอกาสที่จะปิดใหม่อีกรอบนึงถ้าไม่จำเป็นจริงไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะเนี่ย ในมุมของตัว CPN เองเขาก็บริหารจัดการได้ดีเราเชื่อว่าในส่วนของตัว target price ของเราที่ 58.80 บาทเนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลบนสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเรานอกจากในประเทศที่เปิดมาเนี่ย upside จากนี้เนี่ยเราอยากจะเห็นในเรื่องของการกลับมาของ tourist มากกว่านะครับคือถ้าเกิด tourist กลับมาเนี่ยมันจะมี mall ที่เป็น tourist destination ประมาณสัก 20% ของตัว CPN เนี่ยก็จะ resume กลับมาแต่ถ้าเกิดว่า tourist ยังไม่กลับมาเนี่ย domestic อย่างเดียวเนี่ยมันจะยังไม่สามารถดันผลประกอบการของ CPN กลับไปอยู่ในระดับ pre-covid level ได้นะครับซึ่งพวกนี้เราน่าจะเห็นไปจนถึงกลางปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวเลขตรงนี้เราคิดว่าน่าจะสมเหตุสมผลนะครับเราก็ยังคงยืนอยู่ที่ 58.80 บาทครับ
โอเคได้เลยครับพี่โจวันนี้ชัดเจนมากขอบคุณทางพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ